3 เมตร
เออ
นะครับ
เกินแล้ววุ่นยิงสกัดกันวุ่น
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว
ยิงสกัดแล้วครับร้ายแล้วครับ
เห็นบอล เห็นบอล มาแล้วโอ้เป็นสายหมด
นี่
โอ้ย
โหดนักเว้ย
บอล
นะครับอยู่ติดของผมอยู่นี่แหละครับติดสวนของผมแหละ
คุณอ่ะ เกินอีก2 เมตร3 เมตร
บ่แม่นเอาไม้ไฟนะครับบ่แม่นเอาไม้ไฟนะครับ
เบิ่งทางสวนมา
ไอ้เป็นลูกสกัดนะครับของไอ้เขาเอิ้นหยัง Iron Dome เหรอครับ สกัดไอ้จรวด ของฝั่งกาซาครับมึงครับมันแล่นไปหาเลย
หุ่นไม้เลยนี่ยิงสกัดได้นี่
เออ แล่นไปหาเลยสุดยอดอีหลี
นี่เหรอ
ห่วยมันอยู่เทิงหัวเราเด้ <laughs> อยู่เทิงหัวเราเด้
หัวไปดิ
นี่หุ่นอ่ะ
ครับครับเบิ่งครับ ไอ้ผมถ่ายบ่ซับนี่ครับเดี๋ยวมันก็ยิงหนักกว่านี้ผมก็ต้องหลบเข้าในไอ้โดมแล้วครับ มันเป็นจรวดยิงจากฝั่งนั้นยิงมาแบบว่า ไร้ทิศทางครับ แต่ว่า Iron Dome เขาแม่นยำครับ แซวหาโลดล่ะ โอ้ลูกนั้นคือลงลงลงมึงว่าแม่นผีปอบ ผีโพงไหม คิดว่ามื้อนี้บ่ได้นอนดอก สุด สงสัยสิทดลองไอ้ Iron Beam นำครับที่ว่าเป็นลำแสงเลเซอร์ ไว้สกัดจรวดนี่แหละครับ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งอีกครับต่อไป